สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงกิจกรรมของวันแม่นะคะ ทางเราก็มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับกระตุ้นคลื่นแม่เหล็กนะคะ โดยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Peripheral นะคะ Magnetic Stimulation นะคะ มาฝากทุกๆท่านด้วยค่ะ แล้วแขกรับเชิญที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคุณกุสุมาพุทธาวันดี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อพี่กุ๊กกิ๊กนักกายภาพบำบัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ๊กกิ๊ก
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจนมีความอยากจะมาถามพี่กุ๊กกิ๊กเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ได
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
้ค่ะ ค่ะ office syndrome นะคะ ก็คือเกิดจากการใช้งานในท่าเดิมซ้ำๆเป็นระยะเวลานานค่ะ หรือว่าอยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมเป็นระยะเวลานานนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่สามารถเข้ามาเกี่ยวข้องได้ค่ะ เช่น สิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างเช่นโต๊ะในที่ทำงานหรือว่าเก้าอี้นะคะ ที่สูงหรือว่าเตี้ยเกินไปไม่เหมาะกับสภาพร่างกายของเราอะค่ะ และก็มีปัจจัยอื่น อย่างเช่นสภาพร่างกายของเรานะคะ อาจจะเกิดจากความเครียดในการทำงาน การพักนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าการทานอาหารที่ไม่ตรงเวลาค่ะ โดยที่เราจะแบ่งลักษณะอาการปวดนะคะออกเป็น 3 ลักษณะนะคะ ลักษณะที่ 1 ก็คืออาการปวดเฉพาะส่วนนะคะ ก็จะเป็นปวดคอ ปวดบ่า หรือปวดหลังนะคะ ซึ่งอาการปวดเนี่ยค่ะอาจจะปวดไปโดยบริเวณรอบๆ โดยที่แบบไม่สามารถบอกจุดชัดเจนได้ค่ะ หรืออาจจะมีอาการปวดตามร้าวไปบริเวณต่างๆ ที่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ซึ่งอาการปวดเนี่ยค่ะจะอาจจะมีทั้งระดับที่รุนแรงมากๆ หรือว่าปวดธรรมดาก็ได้ค่ะ ลักษณะอาการปวดที่2นะคะคือปวดตามระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งจะสามารถเกิดขึ้นได้จากบริเวณที่เรามีอาการปวดร้าวไปค่ะ อาจจะรู้สึกชาๆซ่าๆตรงบริเวณที่ร้าวไปนะคะ และก็3นะคะเป็นอาการปวดทางระบบประสาทที่ถูกกดทับ อาจจะรู้สึกชาหรือว่ามีอ่อนแรงถ้ามีการกดทับเป็นระยะเวลานานค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะสำหรับตัว Peripheral Magnetic Stimulation นะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่า PMS นะคะ ตัว PMS นะคะเป็นการกระตุ้นประสาทส่วนปลายด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ
อื
โดยจะไปกระตุ้นเนื้อเยื่อนะคะ
ม
แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนโลหิตในตำแหน่งนั้นๆนะคะ Peripheral Magnetic Stimulation นะคะ หรือเรียกว่า PMS นะคะ เป็นการกระตุ้นประสาทส่วนปลายด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ โดยจะกระตุ้นเนื้อเยื่อและเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ โดยไม่ทำให้อวัยวะโดยรอบอะค่ะเกิดการบาดเจ็บนะคะ โดยหลักการทำงานของเขาก็คือคลื่นนะคะจะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อให้เกิดการหดตัวแล้วก็คลายตัวตามความถี่ที่เราได้กำหนดไว้นะคะ มันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับการสั่นที่ตัวกล้ามเนื้อค่ะ จะไปช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะทำให้ขณะที่รักษาค่ะรู้สึกคนไข้จะรู้สึกผ่อนคลายค่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะตัว PMS นะคะยังไปช่วยเร่งกระบวนการฟื้นฟูระบบประสาทนะคะ ที่เกิดความบกพร่องค่ะ ไปช่วยเปลี่ยนแปลงการรับความรู้สึก ที่ผิดปกติให้กลับมาเป็นปกติได้อีกด้วยค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะ แล้วคำถามต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับตัว PMS นะคะสามารถรักษาได้หลากหลายกลุ่มมากๆเลยค่ะ กลุ่มที่ 1 แน่นอนก็คือ office syndrome ค่ะ อาการปวดต่างๆนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ ทั้งในระยะเฉียบพลันและระยะเรื้อรังนะคะ และก็ 2 นะคะ เป็นกลุ่มอาการชาค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากอาการชาจากปลายประสาท การรับความรู้สึกที่ผิดปกติไป หรือว่าการถูกกดทับเป็นระยะเวลานานค่ะ และก็ 3 นะคะ กลุ่มที่ได้รับอุบัติเหตุค่ะ หรือจากการเล่นกีฬา ถ้าเกิดการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อค่ะ สามารถใช้ตัวนี้ได้ไปช่วยรักษาได้ค่ะ และ 4 กลุ่มที่เกี่ยวกับโรคหมอนรองกระดูกนะคะ PMS จะช่วยเร่งการฟื้นตัวของเส้นประสาทที่ถูกกดทับอะค่ะ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการที่หมอนรองกระดูกหรือกระดูกมีการเคลื่อนไปทับตัวเส้นประสาทตัวนี้ค่ะ และกลุ่มที่ 5 นะคะก็คือกลุ่มโรคเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองค่ะ ที่มีการอ่อนแรง PMS ตัวนี้ก็สามารถช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงและลดการฝ่อลีบของตัวกล้ามเนื้อ และช่วยลดการเกร็งของผู้ป่วยได้ด้วยค่ะ
อ๋อ ดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณกุสุมาพุทธาวันดีนักกายภาพบำบัดที่เป็นเกียรติมาให้ความรู้เราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ และดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ